มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สแกนใบหน้าเราชนะไม่ผ่านซักที สุดท้ายพีคหนักมากเลยค่ะ
แป๊บนึงนึงเข้ามาใกล้อีก หาปากไม่เจอ แกเอาปากมาใกล้ๆ เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เข้ามา
ก็เอาเขา
กรุณาอย่ามา
เอาค้างไว้ เดี๋ยวไปเปิดเบียร์บอก เออได้แล้ว ยินดีด้วยเวน่าได้แล้วอ๋อ
ได้ เป็นอย่างเงี้ย ไหนวะ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะคะ หลังคุณยายท่านหนึ่งได้ลงทะเบียนโครงการเราชนะ แต่ว่าสแกนหน้ายังไงก็ไม่ผ่านซักที จนชาวโซเชียลเห็นคลิป ต่างก็อดเอ็นดูในความน่ารักไม่ไหว พร้อมกับแนะนำให้ลองทาแป้งดูค่ะเอาไงดีคะ มีชาวโซเชียลแนะนำลองทาแป้งดู และสุดท้าย ยายก็ไม่ชนะค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ